สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการสร้างช่อง YouTube นะคะ ง่ายๆเนาะเอาไว้ เอ่อเปิดสร้างรายได้หรือว่าเอาไว้ลงคลิปต่างๆก็ได้นะคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะคะ เสร็จแล้วใน Google นะคะ เราพิมพ์ไปว่า youtube dot com นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นนะคะเว็บไซต์ของ YouTube ขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ YouTube ค่ะ คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของ YouTube เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะให้เราคลิกลงชื่อเข้าใช้นะคะ อ่าคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ YouTube ก็จะให้เราใส่บัญชีอีเมลนะคะ ถ้าใครมีอีเมลแล้วก็สามารถใส่อีเมลที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีบัญชีอีเมลนะคะ ก็ไปกดสร้างบัญชีอีเมลก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาอีเมลมาใส่นะคะอ่ะแต่ว่า ในกรณีของแนนนะคะ มีบัญชีอีเมลอยู่แล้วนะคะ แนนก็จะใส่อีเมลของแนนที่แนนมีอยู่แล้ว เข้าไป นะคะ พอเราใส่อีเมลเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดถัดไปค่ะ โอเค เสร็จแล้วให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ ของบัญชีอีเมลของเราลงไป นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะ อ่ะกดยืนยันลงไปนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค มันก็จะลงชื่อเข้าใช้ของเรานะคะ จากตอนแรกตรงนี้ มันยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะคะ พอเราลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นตัวกลมๆอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราคลิกเข้าไปตรงกลมๆตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วคลิกไปที่คำว่าสร้างช่อง นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนะคะให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพนะคะ แล้วก็ชื่อช่องนะคะ ให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพลงไปนะคะ อ่า เช่นเดี๋ยวแนนก็จะอัพภาพของแนนนะคะอ่าสมมุติว่าแนนอัพรูปนี้ลงไปเนาะ อ่าเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ให้เรียบร้อย กดเสร็จสิ้น นะคะ มันก็จะขึ้นรูปนะคะของช่องเราที่เราต้องการที่จะใส่ลงไป เสร็จแล้วชื่อตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้เลย เช่น แนนอาจจะใช้ ชื่อช่องคำว่า KANOK Channel นะคะ KANOK Channel แบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด สร้างช่องตรงนี้ค่ะ รอสักครู่หนึ่งอ่ะโอเค ทีนี้มันก็จะได้มาเป็นช่องของเรานะคะ เวลาที่ นะคะเราจะ อัปโหลดวิดีโอนะคะ ให้เราไปกดตรงนี้ค่ะ สร้างนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็คลิกไปที่อัปโหลดวิดีโอนะคะ โอเค แล้วก็พอคลิกเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็จะเขาก็จะให้เราเลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดนะคะ เราก็กดเลือกไฟล์ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอสักวิดีโอหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวแนนจะเลือกมาสักวิดีโอหนึ่งนะคะ อ่าสมมุติว่า อ่า อัปโหลดนี้ไปละกัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็นะคะใส่ชื่อนะคะ เราต้องการตั้งชื่อวิดีโอนั้นว่าอะไรดี สมมุติว่าแนนตั้งชื่อไปว่าแนน นะคะคำอธิบายเราต้องการอธิบายอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็ใส่ลงไปนะคะ ภาพขนาดย่อนี่เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ เราต้องการนำภาพไหนมาตั้งเป็นภาพหน้าปกเป็นพิเศษ หรือเปล่านะคะ เราก็ทำภาพไว้แล้วก็เอามาอัปโหลดลงนะคะ อันนี้แนนจะไม่ได้อัพภาพลงไปนะคะ โอเค เสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือกว่านะคะวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่า ถ้าใช่ก็กดใช่ ถ้าไม่ก็กดไม่นะคะ โอเคแนนจะบอกว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเนาะ อ่ะ อ๋อ อธิบายตรงนี้นิดนึง ถ้าเราคลิกไปว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ ช่องคอมเมนต์เนี่ยมันจะถูกปิดไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเรากด ไม่เนี่ยก็จะสามารถคอมเมนต์ในวิดีโอนั้นได้นะคะ โอเค ทีนี้เรากดถัดไป นะคะ อ่า ทีนี้เราก็นะคะ อ่า กดถัดไปอีกทีนึงนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเขาก็ตรวจสอบอะไรแล้วว่าเออเราไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรของใครนะคะ กดถัดไปอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ พอช่องสุดท้ายระดับการแชร์นะคะ เราก็จะตั้งได้สามแบบก็คือส่วนตัวไม่เป็นสาธารณะกับสาธารณะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสาธารณะเนาะ เพราะว่าให้คนอื่นเข้ามาดูวิดีโอของเราได้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเผยแพร่ค่ะ เสร็จแล้วก็รอวิดีโออัปโหลดสักครู่นะคะ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็จะ ได้แล้ว แล้วก็ปิดไปนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งเห็นไหมคะ วิดีโอก็จะอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่แนนเพิ่งอัปโหลดลงไป เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ เพื่อนๆ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ